สวัสดีครับ วันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่ารถบ้านเรานะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะ มาเล่น map รถบ้านเราโดยที่ หาสาระไม่ได้นะครับผม ในคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ ผมก็จะมาเล่นแบบโง่ๆเลยนะครับ ผมก็คืออยากเล่นอะไรก็เล่นนะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ ผมแบบนี้ซึ่ง แล้ว10ล้อมันไปอยู่อะไรข้างบนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมต้องเดินไปดูตรงอัปเดตสักหน่อยนะครับ ผมว่าแบบนี้มีการอัปเดตไหมตั้งแต่ที่เล่นมานะครับ ยังไม่มีการอัปเดตใหม่เลยนะครับผมนะครับ เพราะว่ามันยังขึ้นอัปเดตใหม่ 4.5 ซึ่งการอัปเดตใหม่ 4.5 นี้คืออัปเดตมาตั้งแต่ปีที่แล้ว รถใหม่1คันครับ มาให้เล่นกัน3แบบครับนี่ครับ ยัง ไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับแมปรถบ้านเรา เว้ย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  มันมีทีวีแมนกำลังจะแซดรถมอเตอร์ไซค์ ดูครับ เห็นไหมทีวีแมน อันนี้มันมอเตอร์ไซค์ของไอ้นี่นี่ ของไอ้ ชื่ออะไรนะ โอ้แล้วทำไมผมนึกไม่ออกวะเวลามาทำคลิปแล้วก็นึกชื่อไม่ออก แต่เวลาแบบไม่ทำคลิปมันก็นึกชื่อออกนะกูก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะครับผมทุกคนอภิชาติฟาร์ม ของอภิชาติใช่ปะเนี่ยไอ้รถคันเมื่อกี้เนี่ยของอภิชาติฟาร์ม เนี่ยไอ้ผมก็ไม่อยากจะแบบว่ารถคันนั้นเป็นของคนนั้นรถคันนี้เป็นของคนนี้ไปมั่วไงเพราะว่า ความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่เคยใช่สักคลิปหนึ่งที่ทำมา อ้าวแล้วคนที่เขามา แอคชั่นอะไรอยู่ตรงร้านขายเสื้อผ้า โอเคเสียงเดินหายอ๋อยังอยู่อ่ะมา วันนี้ผมขอนำเสนอรถรุ่นนี้นะครับผมนะฮะอันนี้ล่าสุดจะเป็นเซลล์ขายรถแล้ว ครับกับ Isuzu D-Max ปีไหนไม่รู้นะครับเอาไปขี่เถอะอย่าเรื่องมาก นะครับผมเอาไปขี่เถอะนะฮะอย่าเรื่องมากนี่ครับสามารถเปิดประตูเปิดฝากระโปรงได้นะครับผม สามารถเปิดฝากระโปรงได้เครื่องยนต์นี่จัดหนักจัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วซื้อไปนี่คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมครับ คือซื้อไปแล้วก็เอาไปแซดได้เลย สำหรับรถคันนี้ คือไม่ธรรมดา สุดยอด คือแบบผมก็แต่งตัวมาซะเฟี้ยวเกินไงผมจะโดนเขาลอบปะเนี่ย นะ <laughs> ยังกับเด็กเทคนิคนะครับ เปิดประตูได้ไหมนะครับผมมาลองดูกัน ไม่มีปุ่มกดเปิดประตูนะครับ ผมเอาเมาส์ไปชี้แล้วมันไม่ขึ้นรูปมือแสดงว่ามันเปิดไม่ได้ นะครับผมรถคันนี้ครับ ข้อเด็ดไม่ใช่ข้อเด็ดที่เด็ดนะครับ ทีเด็ดของรถคันนี้คือ สามารถติดตั้งคอก แบบ add-on ได้นี่ครับที่นี่คือทีเด็ดเลย รถคันนี้คือแบบว่าเตี้ยมากเลยนะครับดู เตี้ยขนาดไหนดูใต้ท้องรถนี่ผมพยายามแบบว่าให้ท่านผู้ชมแบบนอนไปกับพื้น นี่ครับเห็นปะคือแบบเตี้ยจนขนาดที่ไฟออกใต้ท้องรถครับเพราะว่า ช่วงล่างมันไปขูดกับ หญ้านะครับผมก็เลยเกิดไฟนะครับถุยนะฮะมันต้องขูดกับถนนเท่านั้นนะครับถนนที่เป็นคอนกรีตอะไรอย่างนี้นะครับผมที่เป็นยางมะตอยนะแต่ถ้าหญ้าไฟลุกนี่คือแบบมันแปลกประหลาดละ นะฮะแปลกประหลาดมากเลยนะครับผม โอ้มีคนขับ Fortuner โอ้ดีป่ะดีป่ะตึงเกินพี่ ปิดฝากระโปรงตัวนี้ลงไป คือวันนี้เนี่ยเอาจริงแล้วก็จากพนักงานขายเซลล์เมื่อกี้ผมว่าจะพาทุกคนเนี่ยไปแก่กล้วย อ่ะล่าสุดจะไปแก่กล้วยละจากเป็นพนักงานขายรถอยู่ดีๆ <laughs> เอ้ยเดี๋ยว มันก็ต้องมีการแบบว่าอุดหนุนเสื้ออภิชาติฟาร์มสักหน่อยป่ะทุกคน อันนี้เป็นเสื้อรถบ้านเรานะครับเสื้ออภิชาติฟาร์ม เอ้ยอันนี้ผมซื้อตัวไหนไปวะที่ผมเคยซื้อน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นตัวนี้ที่ผมเคยซื้อไป ผมเฮ้ยมันมีหลายแบบให้เลือกเหรอกดตรงไหนวะ พ่อค้า คือผมจะซื้อนะพ่อค้า คือแบบผมต้องกดตรงไหนตรงนี้เหรอ อภิชาติฟาร์ม20โลคุณต้องการซื้อ440ฮะ คืออะไรก่อนอ๋อมันเป็นแพ็คขั้นต่ำนะครับผมก็คือถ้าจะเติมเงินก็คือนี่440แพ็คขั้นต่ำหรือเปล่า ซึ่งผมมี Robux ไม่พอเว้ยทุกคน โอ้เสียดายวะ คือแบบช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้เติมเกมนะครับผมเพราะว่าแบบ ก็ไม่อยากจะเติมเกมเยอะนะครับผม เก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่านะฮะ <laughs> มันก็ต้องสนับสนุนผู้แบบพัฒนาแมปนิดนึงปะ ไปเริ่มออกทำงานเฮ้ยผมรู้สึกว่า พวงมาลัยด้านในมันขยับ แล้วก็ ตอนสับเกียร์เขาน่าจะแบบว่า เอ้ยมีการเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์นะครับผม แบบสมจริงนะครับแบบ realistic มากๆเลย นี่ครับเห็นปะนี่ขนาดขี่กับถนนแบบที่เป็นดินนะครับ มันยังมีไฟออกใต้ท้องรถนะครับผม ก่อนที่เราจะไปแกะกล้วยไปขายนะครับ โอ้ยเราก็ต้องลงคลองก่อนหนึ่งรอบถุยไม่ใช่นะครับ รถออกไปก่อน คือแบบถ้ามันได้ตกลงคลองไปแล้วทุกคนครับคือมันจะเอาขึ้นไม่ได้แล้วครับตอนนี้ฮะ ซึ่งมีทางเดียวที่จะเอารถขึ้นมาได้นั่นก็คือ การสปอนใหม่เท่านั้นนี่ผมมาสปอนใหม่เลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะ ขึ้นรถก็คือแบบตอนแรกนะครับที่เราขับไปเนี่ย ผมจะไม่ใส่คอกเลยนะครับ ขับไปแบบว่ารถเปล่าๆแบบนี้เลย เพราะว่าเราจะไปแบบว่า ไป เขาเรียกว่าอะไรวะ ไปคุยกับเจ้าของคนที่เขาจะซื้อกล้วยก่อนนะครับผม นะฮะเล่นแบบสมจริงไหมฮะสมจริงแค่ไหน โอ้คิดถึงบรรยากาศแบบว่าตอนมาล่าท้าผีมากเลยนะครับผมตรงนั้นฮะ บ้านร้างนะครับ ก็คือแบบบ้านที่ยังไม่สะอาดนะครับผมก็คือบ้านร้างนะครับ คือแบบว่ารอแบบ คนไปล้างอะไรอย่างนี้ ครับเข้ามาตรงนี้ครับ อันนี้คือแบบว่าเจ้าของที่เขาจะแบบว่า สั่งให้เราไปเอากล้วยนะครับผม นี่ครับ เราเข้ามาคุยกับเขาก่อน นะครับผมนี่คือ Isuzu D-Max นะครับผมเจ้าของคนที่เขาจะซื้อกล้วยนะครับ สวัสดีคุณ D-Max คุณจะเอากล้วยกี่รถ เอามาเลย3 รถ 3 รถนะ เอา2 รถพอ โอเค2 รถ2 รถอ่ะ คือตอนแรกคนที่เขาจะซื้อกล้วยเขาบอกว่าเอา3แต่เปลี่ยนใจละเอา2นะครับผมมาครับผม ก่อนที่เราจะไปแกะกล้วยนะครับผมมันก็ต้องมีการติดคอกซิ่งใส่ก่อน นี่ติด คอก จะเรียกว่าคอกอะไรวะคอกอลูมิเนียม คอกไทเทคอกเปล่าคอกโล่งอะไรก็ว่ากันไป มันมีคนขับรถมาทางเราอะทุกคนครับ ผมไม่รู้ว่าใครครับผมจะไม่คุยกับเขาครับเพราะว่าตอนนี้ครับผมจะออกไปแกะกล้วยแล้วครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครที่ชอบเกม Roblox แมพรถบ้านเรา ก็คือมันจะมีอยู่2ป่านะครับผมป่ากล้วยนะครับนี่ครับป่าแรกนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ป่าที่2จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมนะครับมี2ป่านะครับ ครับมันก็จะมีป่าเล็กป่าใหญ่บ้างอะไรแบบนี้นะครับผม ตีไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยวเอ้ยแบบนี้ไม่มีไฟเลี้ยวเหรออันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย คือแบบปกติที่เข้ามาเล่นนะครับผมก็จะไม่ค่อยแบบเปิดไฟเลี้ยวสักเท่าไหร่เลยแบบนี้ก็เลยไม่รู้ว่า มันมีหรือไม่มี คือแบบตรงนี้ค่อนข้างแบบวุ่นวายนิดนึงนะครับผมเพราะว่าการจราจรนี่คือแบบว่าค่อนข้างแบบแน่นหนาเลยตรงนี้ คือมันเป็นแบบว่าชาวสวนนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแบบไร่มันเยอะมีไร่อ้อยไร่ข้าวอะไรแบบนี้ครับ คนก็จะแบบว่า มาเอาข้าวเอาอะไรเยอะนะครับผมเอามาเอาข้าวอะไรวะเอาอ้อยเยอะนะครับผมเอาข้าวมาแก่ข้าวแก่อ้อยเยอะ แต่ล่าสุดนะครับผมเหมือนจะมีคนแบบว่าถอยรถ10 ล้อพ่วงมาขวางทางนะครับผม ทำให้ผมไม่สามารถแบบเดินไปข้างหน้าต่อได้นะครับก็คือแบบ เมื่อไหร่ที่จะ หลุดให้ผมสักทีนะครับผม10 ล้อคันนั้นบอกไม่ไหวแล้วกูแบบกูหักไส้ลงคลองไปเลยครับจังหวะนี้ครับ ก็คือแบบว่าเขาไม่ไหวแล้วนะครับผม คือรอ10 ล้อคันนี้คือนานมากเลยยังไม่ออกจากถนนเส้นนี้ไปเลยนะครับยังขวางทางอยู่ ผมก็จะหักออกขวาแบบนี้แล้วก็ปาดไปแบบนี้เลยครับ เพราะว่าเราก็เป็นงานของเรานะเราจะมาเสียเวลากับ10 ล้อขวางทางไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเราก็มีงานแกะกล้วยของเรานะครับผม โอเคนี่คือทางที่เราจะมาแกะกล้วยครับเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ครับ นี่ครับ มันก็ต้องแซดสักหน่อยปะคือแบบรถมันแบบแต่งมา ก็จะมาให้แบบว่าขี่ธรรมดาเลยธรรมดาเดิมๆเราไม่ขับครับ เราจะขับแค่แบบซิ่งเท่านั้น โอ้ตรงนี้มันเป็นคลองนี่ว่าขวามือครับขวามือนี่เป็นคลอง คลองอะไรครับ คลองน้ำไหลนะครับผมเฮ้ยตรงนี้เหมือนว่าเขาจะทำแมปให้มันแบบว่าไม่สามารถทะลุไปได้ทุกคนดูครับเห็นไหมอันนี้ผมแบบขับเดินหน้าแล้วเห็นไหมมันชนครับผมเลยไม่สามารถไปได้ดังนั้นนะครับเราจะถอยลงคลองไปแบบนี้ครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะถอยเข้าไปได้หรือเปล่านะครับแต่ผม ต้องตั้งอันนี้ก่อน ให้มันตรงครับแล้วก็ถอยไปเลย เมื่อกี้เกือบขึ้นได้นะครับผม ต้องมาแรงกว่านี้อีกนิดนึง แต่ผมจะทำการถอยใหม่ เบรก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 โอ้โหเกือบตกคลองครับแต่ผมต้องตั้งศูนย์รถให้ตรงก่อนนะครับผมไม่งั้นเนี่ยการที่เราจะถอยเข้าไปในป่ากล้วยให้มันลึกเนี่ยมันจะแบบ เสียหลักได้ ครับผมค่อยๆถอยค่อยๆถอย ครับผมขวาขวาว่างเยอะขวาว่างเยอะนะครับ ขวาว่างเยอะ ค่อยๆถอยเข้าไปครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบฮะ ค่อยๆถอยไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ ส่วนแรกครับผมนี่คือส่วนแรกนะครับ โอเคครับผม จากนั้นนะครับผม จากที่เราถอยรถเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เอาไฟฉายขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการ กดไปที่ท่าทางแล้วก็ท่าไฟฉาย ถือท่าไฟฉายไว้นะครับ เพราะว่าก็คือแบบว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบ6 โมงเช้าแบบตี 5 6 โมงอะไรแบบนี้ครับก็คือต้องมาแต่เช้า นะครับผมต้องมาแก่แต่เช้านะครับเพราะว่ามันจะได้หลายเที่ยว นะครับมันจะได้หลายเที่ยวนะครับผมนี่ครับนี่คือจะเป็นป่ากล้วยนะอันนี้เดี๋ยวไหนๆก็มาถึงป่ากล้วยแล้วก็ขอรีวิวป่ากล้วยให้ดูเลยสักนิดนึงนะ อันนี้เป็นป่ากล้วยของ คุณโซเลนะครับผมคุณโซเลนะครับเรามารับป่ากล้วยของคุณโซเล คุณโซเล อันนี้คือคิดชื่อสดเลยนะครับผมไม่ได้มีการเตรียมอะไรเลยนะฮะแล้วคือกูคิดได้ยังไงก่อนงงกับตัวเองเหมือนกัน แล้วก็หลังจากที่หยิบไฟฉายขึ้นมานะครับผมแล้วก็แบกไฟฉายขึ้นท้ายรถกระบะแบกกล้วยนะไม่ใช่ไฟฉาย แบกกล้วยสิแบกกล้วย นะครับผมตอนนี้ให้คิดซะว่านะครับผมกล้วยนี่คือแบบเต็มคอกเราเรียบร้อยแล้ว ก็คือแบบเราต้องมีจินตนาการสักนิดนึงนะครับแต่ผมขอแบบว่าเอาท่านี้ออกไปก่อนนะครับผมท่าถือไฟฉายโอเค นะครับผมเดี๋ยวมันจะแบบว่าไม่ realistic นะครับถ้าเราถือไฟฉายแล้วก็ขับรถไปด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้รถหนักนะหนักมากเลยทุกคนดูโอ้โห ท้องรถนี่คือแบบติดไปกับพื้นนะครับผมตอนนี้คือแบบรถมันหนักเกิน ไป ก็คือแบบมันเป็นกล้วยใสนะครับผมทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมนะฮะ บางคนอาจจะว่าพี่มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าไม่มีกล้วยแล้วมึงจะแกะกล้วยให้ได้เลยใช่ไหมพี่ ก็คือแบบมันก็ต้องมีจินตนาการ สักนิดนึงป่ะถ้าจะเล่นเกมเนี้ย จะแบบว่า เล่นเฉยๆมันได้ป่ะ มันไม่มีอะไรให้ทำไงจะให้ทำยังไง ครับผมอันนี้ก็เป็นทางออกนะครับแล้วทำไมกูไม่เข้าทางนี้มาแต่แรกวะกูอ้อมไปทำไมตรงทางนู้นมันไกลมากเลยนะครับ นะครับผม เปิดไฟเลี้ยวขวาครับผม ออกไปเลนซ้ายนะครับ มันนี่ขนาดบรรทุกกล้วยนะครับผม คือแรงท้องนี่ค่อนข้างแบบจัดเกินไปนะครับสำหรับอีซูซุคันนี้ครับผมแนะนำเลยครับคันนี้ ถ้าใครจะ เอารถมาบรรทุกสินค้ามาบรรทุกของครับแนะนำอีซูซุคันนี้เลยครับผม แรงโดนใจแน่นอน เดี๋ยวเราเอากล้วยไปลงที่จุดเดิมเลยนะครับ เอากล้วยไปลงจุดเดิมเลย โอ้รถสะบัดรถสะบัดแรงท้องมันเยอะเกินไป บางทีเราก็ไม่ควรที่จะเหยียบคันเร่งแช่นานเกินไปนะครับผมเพราะว่าทำให้รถเนี่ยมันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเกิดอาการสะบัดนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้าไป แล้วก็มาลงตรงนี้ครับ กล้วยลงครับผม ไม่มีแต่นะครับผมไม่มีแต่ว่ะ ผมพยายามบีบแต่เปิดไฟเลี้ยวตลอดเวลาที่ขับแต่คือมันไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะครับผมทำให้มันอาจจะไม่ค่อยมีความสมจริงมากสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ นะครับคือแบบขับกระบะคือกูต้องใส่หมวกกันน็อกแว้นมอเตอร์ไซค์เหรอเนี่ย <laughs> ก็คือแบบแต่งตัวมาอย่างนี้นะหลังจากที่เอากล้วยลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผมมีอีกสวนหนึ่งนะครับที่ เรายังแกะไม่เสร็จนะครับผมไปครับไปต่ออีกสวนหนึ่งครับผม ครับ ใครที่เบื่อคลิปนี้นะครับผมก็ปิดไปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครไม่มีอะไรดูก็มาดูผมเล่นแบบโง่ๆได้แบบไร้สาระไปวันๆนะครับผม นี่คือคลิปที่ไร้สาระไปวันๆโอเค คือป่านี้มันจะมีอยู่2ฝั่งนะครับฝั่งใกล้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับแต่ฝั่งนู้นจะเป็นแถวยาวฝั่งนี้เป็นแถวสั้นนะครับดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปแกะเอาแถวยาวแล้วกัน อันนี้เป็นต้นน่าจะเป็นต้นบักขามหรือเปล่านะฮะน่าจะเป็นต้นคูณซะมากกว่านะครับผมเนี่ยฮะมีต้นคูณอยู่หน้าฟาร์มด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะถอยเข้าไปเอาที่จุดที่ลึกที่สุดเลยนะครับผมนะฮะ คือแบบ คนขับคือแบบดูดิทุกคนดูคนขับมันจะแบบหมอบลงไปนั่งทำไมเตี้ยอะไรขนาดนั้นนะครับผม <laughs> หมวกกันน็อกได้สุบลงไปอยู่ในเบาะแล้วนะครับ ถอยเข้าไปเลยครับผม กล้วยฟาร์มที่2ฟาร์มสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะครับผมสำหรับ การแกะกล้วยของเรา อันนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยที่ปลูกแบบว่าริมแม่น้ำมันก็จะ เอียงลงแม่น้ำนะครับผมต้นกล้วยแต่เวลาตัดนี่ก็คือแบบต้องขี่เรือตัดนะครับผมไม่สามารถแบบว่าตัดบนฝั่งบนบกได้นะครับ เพราะว่า รู้จักต้นกล้วยนะครับอันนี้คือแบบว่ามารีวิวต้นกล้วยให้ดูเลยนะครับผมนี่ครับเห็นไหมคือต้นกล้วยมันจะแบบเอียงลงน้ำคือเวลาจะตัดเนี่ยเราก็ต้องแบบพายเรือมาอย่างนี้ครับปั๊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 บแล้วก็ตัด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  คือแบบ ไม่ต้องแบกนะครับไม่ต้องแบกคือแบบสบายก็คือแบบใส่เรือแล้วก็ไปกองลงจุดเดียวก็คือ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลยนะครับตอนแรกว่าจะบอกว่าหน้าร้านก็คือแบบกูถอยรถมาตรงนี้แหละก็เอาตรงนี้แหละนะครับ <laughs> นะครับ นี่ฮะผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่ะหลังจากที่เราเอากล้วยขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับก็คือแบบตอนนี้คือมันเป็นอากาศแบบตอนเที่ยงใช่ไหม มันร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันร้อนแบบเราก็ต้องโดดน้ำเล่นสักนิดนึงเพื่อแบบคลายร้อนนะเนาะ ไอ้ว่ายน้ำเล่นแบบชิวๆสักนิดนึงละกัน ครับถึงแม้ว่าน้ำมันจะไม่ลึกมากนะครับแต่ก็ขอแบบว่ายเล่นสัก1 นาทีถึง2 นาทีนะครับผมเพราะว่า เอาไว้ดับร้อนนะเพราะว่าแบบทำงานมาเหนื่อยนี่ครับผมหลังจากที่ว่ายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นรถเอากล้วยไปส่งเลยนะครับผม <laughs> เอากล้วยไปส่งเลยไป let's go เลยครับนี่ครับโอ้โหแซดออกจากป่ากล้วยนี่คือเหยียบเกือบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับมันไม่ใช่แบบ กระบะแบบเดิมๆนะจะให้ขับแบบ20-30แบบนี้มันใช่เรื่องหรือเปล่ามันไม่ใช่ปะ มันก็ต้องแบบแซดกันสักหน่อยนะครับผม โอเคครับหลังจากที่เรา เอาร้านมาโอเคแล้วก็ ทำการเอากล้วยมาลงตรงนี้นะครับผม ที่เดิมเลยเอาเฮ้ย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  โอ้ยลืมใส่เบรกมือ รถไหลตกคลองไปแล้วนะครับผมโอ้สงสัยต้องออกรถใหม่ละ โอ้ my god รถตกคลอง โอ้ my god โอ้ my god โอ้แย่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  อ๋อไม่มีรถกลับบ้านแล้วครับผมโอ้ขอยืมรถมอเตอร์ไซค์แบบเจ้าของบ้านขี่รถกลับบ้านหน่อย คือแบบไม่มีรถกลับบ้านแล้วตอนนี้รถตกคลองไปแล้ว <laughs> โอ้มอเตอร์ไซค์เจ้าของร้านก็ไม่สมประกอบเลยครับผม เจ้าของสวนสิ ไปเฮ้ยขับได้อยู่ขับได้อยู่แต่ไม่มีเสียง เนี่ยครับผม เป็นแบบว่าเด็กเทคโนนะครับเด็กเทคนิคนะครับผมมันก็ต้องท่าขับมันก็ต้องเฟี้ยวนิดนึงไปนะครับกางเกงกับเสื้อกางเกงกับขานี่คือแบบแยกกันไปแล้วล่าสุด <laughs> ไปครับเกียร์เดียวเฟี้ยวทั้งแมปนะครับนี่ครับโอ้ยสับสองยกล้อได้ไหมโอ้โหยกไม่ขึ้นมา คือแบบว่ารถคันนี้มันค่อนข้างแบบน้ำหนักสมดุล โว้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  ข้อคันนี้แบบ จัดหนักจัดเต็มเว้ย แล้วข้างหน้านี่คืออะไรวะเนี่ย คือจะแข่งกันว่างั้น10 ล้อกับรถคอก โอ้ ผมละท้อใจจริงๆเลย นะมอเตอร์ไซค์คันนี้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับถึงแม้จะมีท่อนะครับแต่เป็นไฟฟ้านะครับผม หามึงเอ้ย ครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วกางเกงกูมันยังไม่กลับมาเป็นสภาพเหมือนเดิมอีกนะครับผมตอนนี้ <laughs> ดูกางเกงผมไหมทุกคนดูกางเกงมันยังแยกกับขาออกอีกนะเอาใครมาขับรถลงคลองวะนั่น อยู่ดีๆไม่ว่าดีนะครับผม ขับลงไปทำไมก่อน เอาเฮ้ยล่าสุดวับออกแบบไปแล้ว <laughs> ตรงนี้สามารถนั่งได้ใช่ไหม เฮ้ยนั่งได้ว่ะแต่แบบ มันจะลอยๆนิดนึงนะเพราะว่าแบบ smoking everyday กันเป็นประจำมาเยอะไงทุกคนมันก็จะลอยๆหน่อยนะครับทุยคนละลอยแล้วนะฮะไปเรื่อยจริงๆเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับการเล่นแมปรถบ้านเราของเราในวันนี้ก็มีประมาณนี้เอาล่าสุดอีซูซูข้างหลังโดดคลองแล้วนะครับ <laughs> คือแบบนี่เป็นอะไรไม่รู้แบบชอบโดดคลองโอ้ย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 อะไรอย่างวะนั่น ฝากไว้ด้วยแล้วกันทุกคนสำหรับแมปรถบ้านเรานะครับไม่ได้เล่นมาเล่นนานครับผมก็มาเล่นกับขำๆชิวๆแล้วกันนะครับทุกคนฮะโอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนฮะ กดไลค์คลิปนี้ผมด้วยแล้วกันถ้าใครที่ชอบนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกดก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ